ครับสวัสดีครับเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันครั้งที่ น่าจะที่6ที่7นั่นแหละเด็กๆนะ ก็ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อีก เพราะว่าวันนี้เราประเด็นก็ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องหลักกรรม นะเป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เด็กๆดูที่หน้าจอเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องหลักกรรม กรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำที่ประกอบไปด้วยทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ กรรม พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดง ธรรมที่เกี่ยวกับหลักคำสอนเรื่องกฎแห่งกรรมไว้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ หมายความว่าเมื่อผู้ใดกระทำการใดๆโดยมีเจตนาอย่างชัดแจ้ง จะต้องมีผลของการกระทำเกิดขึ้นกับผู้กระทำไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเสมอ ถ้าผู้นั้นกระทำความดีก็จะบังเกิดสิ่งที่ดีงามน่าพึงปรารถนา แต่ถ้าผู้นั้นกระทำกรรมชั่วก็จะบังเกิดสิ่งที่เลวร้าย ไม่พึงปรารถนาเป็นผลตอบแทน เด็กๆก็คงจะได้ดูข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือหน้าทีวีนักเรียนครับ มีทุกวันเด็กครับ ผลจากการกระทำ ไม่ว่าแต่การกระทำนั้นจะเป็นการทำดีหรือทำชั่วก็ ส่งผลแตกต่างกันไปทำดีก็ทำให้เรา มีความชื่นอกชื่นใจแต่ถ้าเราทำความชั่ว ก็ทำให้เราเสียอกเสียใจนักเรียน อย่าง การมาเรียนเนี่ยก็เช่นเดียวกันนักเรียนแต่ถ้าเราตั้งใจเรียน ก็ได้รับความชื่นชมจากครูบาอาจารย์ จากเพื่อนฝูงจากพ่อแม่ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กเกเรอันธพาลเราก็ได้รับ การตำหนิจากครูบาอาจารย์หรือจากพ่อแม่และจากเพื่อนฝูง ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าเป็นกรรมนะนักเรียนกรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำนักเรียน ทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็จะสอนให้ คนชาวพุทธเรานั่นแหละนักเรียนก็คือให้เชื่อเรื่องของกรรมก็คือการกระทำ ก็คือสอนให้เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ดังภาษาบาลีที่ท่านกล่าวไว้ว่า ยาทิสังวปเตพีชังตาทิสังลปเตพรัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ทำความดีย่อมได้ดี ทำความชั่วย่อมได้ชั่ว เด็กๆมาดูหัวข้อต่อมานะ มาอธิบายคำว่ากรรม กรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำ ประกอบไปด้วยทางกาย ประกอบไปด้วยทางวาจา ก็คือทางคำพูด ทางใจก็คือความคิด นะ ทางใจก็คือความคิดที่ประกอบไปด้วยเจตนา ที่ มีความตั้งใจทำในสิ่งที่ดีและไม่ดี การกระทำกรรมลงไปแล้วนักเรียนสิ่งที่ตามมาก็คือผลของกรรมหรือผลของการกระทำนักเรียน นักเรียนจะทำดีหรือทำชั่วมันก็จะย่อมมีผลออกมาให้เรา เห็นปรากฏให้เรารับทราบรับรู้ เช่นผลของการกระทำ จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว จะเกิดขึ้นกับผู้กระทำในลักษณะที่เป็นเหตุเป็นผลกันตามธรรมชาติ ผลของการกระทำก็จะ เกิดกับผู้กระทำสองขั้นตอนได้แก่ อะไรบ้างเด็กๆมาดูกันครับ ข้อหนึ่ง ได้รับผลทันทีเมื่อกระทำ บางคนทำกรรมไปแล้วก็ได้รับผลทันทีเมื่อกระทำเช่น เอาง่ายๆนักเรียนครับ นักเรียนทำความดีด้วยความตั้งใจเรียน ผลที่ตามมาก็คือครับผลสอบก็คือได้คะแนนดีมาก สิ่งที่ตามมาก็คือเรียนเก่ง ตรงข้ามกันกับเด็กนักเรียนที่ไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจทำงานใช่ไหม ถ้านักเรียนเป็นเด็กเกเรอันธพาล เป็นเด็ก ที่ชอบเบียดเบียนหรือรังแกเพื่อน ผลที่ตามมาก็คือถูกครูประจำชั้นทำโทษ หรือถูกพ่อแม่ตำหนิ หรือถูกพ่อแม่ อาจจะทำโทษด้วยก็ได้ อันนี้ก็คือ ได้รับผลทันทีเมื่อกระทำข้อที่สอง ได้รับผลในภายหลัง การกระทำที่ว่าเราทำไปแล้วนักเรียนจะเป็นผลดีหรือผลชั่ว หลังจากนั้นเราก็จะได้รับผลในภายหลังเช่น กฎแห่งกรรม เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในธรรมชาติ การทำดี สิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องได้ดีนักเรียน ทำกรรมชั่วสิ่งที่ว่าเราได้ก็คือต้องเป็นกรรมชั่ว อาจจะมีบางคนอาจจะแย้งขึ้นมาว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป บางคนอาจจะบอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป บางคนอาจจะบอกว่าเคยเห็น คน ข้างๆบ้าน นะ เขาก็ไม่ได้ทำมาอาชีพอะไรเราทำไมเขารวยเอารวยเอา บางทีเราอาจจะไปสืบต่อรู้ว่า เขาค้าขายสิ่งผิดกฎหมายอาจจะเป็นยาเสพติดหรือสิ่งที่ว่า เป็นโทษนักเรียน บางคนเขาก็บอกว่าอาจจะบอกว่ารวยเอารวยเอาแต่พอดีก็คือกรรมที่ว่าเขาทำก็คือมันยังไม่ส่งผลนักเรียน ก็คือกรรมชั่วยังไม่ส่งผล วันใดวันหนึ่งหลังจากที่ว่ากรรมตามสนองหรือกรรมส่งผลแล้ว บุคคลคนนั้นก็จะได้ รับผลเป็นเครื่องตอบแทนก็คืออาจจะถูกเจ้าหน้าที่จับกุม แล้วบริอาจจะยึดทรัพย์ยึดบ้านยึดรถนักเรียนเนี่ยนี่ครับกรรมชั่วส่งผลแล้ว เขาบอกว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วจึงเป็นสัจธรรมที่เที่ยงแท้ แม้การกระทำนั้นจะผ่านไปนานแล้วเช่น แดงลักทรัพย์ผู้อื่น ไม่ช้าก็จะมีคนรู้และถูกจับได้ เด็กๆคงอาจจะได้ดูข่าวตามหน้าทีวีนักเรียนครับบางคนก็ อาจจะไปก่อกรรมทำชั่วเช่นอาจจะไปฆ่าคนอื่นเขาตายใช่ไหม บางคนก็หนีไปเป็นเวลา5 ถึง 10 ปีนักเรียนครับบางคนก็หนีไปบวชเป็นพระบางคนก็หนีเข้าป่าไปอยู่ในป่า แต่พอดีก็คือผลกรรมนั้นก็ยังตามสนองอยู่ก็ ทำให้เขาได้รับความทุกข์ทรมานนักเรียนก็คือนอนไม่หลับนะนักเรียนนอนไม่หลับไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่งก็คือต้องร่อนเร่พเนจร หนีผลของการกระทำก็คือกรรมที่ว่าเราทำไปก็คือกรรมชั่วนักเรียน ผลสุดท้าย อาจจะถูกจับได้อาจจะติดคุกติดตารางในบั้นปลายชีวิตก็ได้นะอันนี้ก็คือผลของกรรมชั่วนักเรียน อันนี้นักเรียนดูในภาพใช่ไหม ตอนเป็นเด็กเห็นไหมเด็กๆเห็นภาพไหมครับ เด็กๆหลายๆคนนี่ครับ ในภาพตอนเป็นเด็กเราตั้งใจเรียน อาจจะเป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่นักเรียน เด็กบางคนก็ตั้งใจตั้งความหวังความฝันไว้ในใจว่า จะต้องเรียนจบก็คือรับปริญญาให้ได้ เอามาเป็นของขวัญให้กับพ่อแม่ บางคนก็ใฝ่ฝันตั้งใจว่าโตขึ้นอยากจะเป็นทหารอยากจะเป็นตำรวจ อยากจะเป็นคุณครู อยากจะเป็น วิศวกรอยากจะเป็น นักผู้บริหารอะไรพวกนี้นักเรียนหลายๆคนตั้งใจไว้ สิ่งที่ว่าจะสำเร็จได้อย่างที่ว่าเราตั้งใจก็คือต้องมีความมุมานะความเพียรพยายามทำให้สำเร็จ นักเรียนดูภาพต่อมาครับ อันนี้ก็คือผลของการทำความชั่วใช่ไหม อันนี้ เด็กคนนี้ไป วิ่งราวกระเป๋า วิ่งราวทรัพย์ของผู้อื่นเขา ไม่ทำมาหากินใช่ไหมนักเรียนครับไปลักเล็กขโมยน้อยไปวิ่งราวทรัพย์ของคนอื่นเขา ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ใช่ไหมเราเองเขาก็ส่งผลให้เราก็คือติดคุกติดตารางนักเรียนไม่เป็นอิสระ อันนี้ก็คือผลจากการกระทำชั่วก็คือ ไปลักเล็กขโมยน้อยนักเรียนนักเรียนดูหัวข้อต่อมานะ การกระทำทางกาย การกระทำทางกายเรียกว่ากายกรรม กายกรรมจำแนกออกเป็นสองประเภทได้แก่ กายทุจริต อันนี้กายสุจริตขอโทษขออภัยนะ กายสุจริต แปลว่าการทำความดีทางกาย การทำความดีทางกายมีอะไรบ้างหนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการฆ่าสัตว์รังแกสัตว์เบียดเบียนสัตว์นะ นักเรียนก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนักเรียนครับเว้นจากการฆ่าสัตว์ จะเป็นไม่ว่าสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ก็แล้วแต่นักเรียนครับเราไม่ฆ่าเราไม่รังแกเราไม่เบียดเบียนมัน ครับชีวิตเราก็จะมีความสุขอีก สองเว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการลักทรัพย์ลักเล็กขโมยน้อยทรัพย์สินของคนอื่น จะเป็นของคนในบ้านก็ดีนะเด็กบางคนชอบ ลักเงินพ่อแม่เด็กบางคนชอบลัก สมุดหนังสือกระโปรงกระเป๋าเพื่อนลักดินสอเพื่อน เด็กบางคนเอาไปเองก็ไปตามเซเว่นหรือไปตามห้างเด็กบางคนก็ ชอบลักเล็กขโมยน้อยหยิบของคนนั้นหยิบของคนนี้ บางครั้งพ่อแม่อาจจะไม่อยากพาไปเที่ยวไหนเลยก็มีเพราะว่าเป็นเด็กมือไวใจเร็วว่างั้นเถอะนะพ่อแม่บางคนก็ไม่อยากจะพาไปทีไรก็ไปหยิบของคนนั้นหยิบของคนนี้ลักของคนนั้นลักของคนนี้ก็สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้พ่อแม่เดือดร้อนคอยโดนจับโดยโดนปรับเป็นทรัพย์เป็นเงินบ้างพ่อแม่ก็อับอายขายหน้าเขา นักเรียนก็ต้องละเว้นให้ได้นักเรียนก็คือไม่ต้องไปอยากได้ของคนอื่นเขา แต่ถ้าเราอยากได้นักเรียนเราก็เก็บเงินครับพ่อแม่ให้ทีละ10 บาท20 บาทนักเรียนก็ต้องรู้จักเก็บเราอยากได้อะไรก็สะสมไว้ใส่ออมสินไว้ อยากได้ก็ซื้อเอานักเรียนมีตังค์เวลาเรามีตังค์ได้ครบตามกำหนดแล้วเราอยากได้เราก็ซื้อเอา อย่างข้อที่3นักเรียนเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นะ อันนี้เด็กๆสำหรับชั้นป.6 เราก็คงจะยังไม่มีแต่ก็ บางคนก็อาจจะเริ่มมีแล้วเว้นจากการประพฤติผิดในกามเด็กบางคนก็เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว อันนี้ในที่นี้ก็คือ ปิดไมค์ด้วยนะครับปิดไมค์ด้วย ก็คือเว้นจากการประพฤติผิดในกามเด็กๆก็อาจจะได้ดูข่าวตามหน้าทีวีใช่ไหมนักเรียน บางทีก็บางคนก็ไป ครับ นพดลปิดไมค์ด้วยนะครับนพดล ครับเว้นจากการประพฤติผิดในกามก็หมายความว่า บางคนก็ไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขาจะนักเรียนสิ่งที่ตามมาก็คือ สามีเขาจับได้หรือภรรยาเขาจับได้บางคนก็ถึงความตาย บางคนก็อาจจะถึงแก่ชีวิตนักเรียนครับเพราะว่า ศีลข้อนี้เราประเด็นก็คือให้เรางดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ครับ นักเรียนมาดูกายเมื่อกี้นักเรียนดูกายสุจริตไปแล้วใช่ไหมการทำความดีทางกาย มาดูกายทุจริตกายทุจริตก็คือการทำชั่วทางกายนักเรียนเมื่อกี้การทำดีไปแล้วใช่ไหมนักเรียนมาดูการทำชั่วทางกายมีอะไรบ้างครับ ข้อหนึ่งการทำชั่วทางกายได้แก่การฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นแหละแม้กระทั่งการฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองนักเรียนก็ถือว่าเป็นบาป ครับใครที่ว่าเข่นฆ่ากันเนาะประเด็นก็ถือว่าเป็นบาปนักเรียน คนที่ว่าชอบฆ่าสัตว์นักเรียนผลกรรมก็คือตามมาก็คือทำให้เราเกิดมาเป็นคนมีอายุสั้นกลันตายนักเรียนเกิดมาอายุแป๊บเดียวก็ตายแล้วบางคนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุบางคนอาจจะตกน้ำตาย บางคนก็อาจจะ อัตวินิบาตกรรมก็คือการฆ่าตัวตายนักเรียนการฆ่าสัตว์นักเรียนก็ผลกรรมก็คือทำให้เราเกิดมาเป็นคนมีอายุสั้นนักเรียน ข้อสองนักเรียนการลักทรัพย์การลักทรัพย์ลักเล็กขโมยน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นของคนอื่นเขาจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ดีโทรศัพท์มือถือก็ดี ครับ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก็ดีอะไรนักเรียนเกิดถ้าเราไปลักเล็กขโมยของคนอื่นเขาเนาะประเด็นก็ถือว่าเป็นการลักทรัพย์ เป็นการ เขาเรียกว่านะ ก็คือไป ทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายหรือไป เอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยที่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตก็ถือว่าเป็นการลักทั้งนั้นเลยเป็นการลักทรัพย์ การลักทรัพย์นี่ผลที่ว่าตามมาก็คือ นักเรียนจะมีสมบัติ จะมีทรัพย์สมบัติอะไรก็แล้วแต่ครับทรัพย์สมบัตินั้นก็จะอยู่กับเราไม่ได้นาน จะต้องมีอันตรธานหายหรือจากเราไปเพราะว่าผลจากการที่ว่าเราชอบลักเล็กขโมยน้อยหรือชอบลักทรัพย์ของคนอื่นนั่นเอง นักเรียนข้อที่สามก็คือ การประพฤติผิดในกามการประพฤติผิดในกามนักเรียนปัจจุบันนี้เมืองไทยเราก็มีเยอะนักเรียนครับ บางคนก็เป็น ชายเจ้าชู้ผู้หญิงเจ้าชู้นักเรียน มี ภรรยามีสามีสามีบางคนก็มีภรรยาหลายคนก็อาจจะ ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งตามมานักเรียนครับครับ เพราะว่าบางคนบางคนก็เป็นผู้ชายเจ้าชู้นักเรียนครับมีภรรยาหลายคน ผู้หญิงมาเจอเราบางทีก็รับไม่ได้ก็อาจจะเกิดมีการตบตีกันแย่งกันด่ากัน ผลตามมาก็คือบางคนก็ลงเอยด้วยความตายนักเรียนครับเราก็เห็นกันอยู่ตาม หน้าสื่อต่างๆใช่ไหมนักเรียนโอเคนักเรียนดูข้อต่อมาครับ การกระทำทางวาจาทางวาจาก็คือทางคำพูดนักเรียนการกระทำทางวาจา เรียกว่าวจีกรรม ก็คือกรรมเกิดจากคำพูด ครับการกระทำก็คือกรรมหรือ วจีกรรมก็คือการกระทำเกิดจากคำพูดจำแนกได้สองประเภทได้แก่ ครับ วจีสุจริต วจีสุจริตหมายถึงการทำความดีทางวาจาการทำความดีทางวาจาประกอบไปด้วยหนึ่ง เว้นจากการพูดเท็จ พูดหลอกลวง เด็กๆก็ต้องงดเว้นจากการพูดเท็จพูดหลอกลวงนักเรียนจะเป็นการพูดกับ พ่อกับแม่ก็ดีกับครูบาอาจารย์ก็ดีกับพี่กับน้องก็ดีนักเรียนก็ต้อง พยายามพูดจางดเว้นจากการพูดเท็จอย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะนักเรียนครับเห็นไหม นิทานเด็กเลี้ยงแกะก็คือเกิดจากการพูดเท็จพูดหลอกลวงผลสุดท้ายเป็นไงครับ บอกว่าสุนัขจิ้งจอกมากินฝูงแกะหมด ไปหลอกชาวบ้านเขาให้เขา เชื่อ ผลสุดท้ายเป็นไงวันที่สอง ฝูงสุนัขจิ้งจอกมากินฝูงแกะจริงๆเรามาบอกเขาก็ไม่มีใครเชื่อเพราะว่า เรา ก็คือพูดเท็จนั่นเองพูดหลอกลวงเด็กๆก็ต้องงดเว้นจากการพูดเท็จพูดหลอกลวงนะครับ เกิดถ้าเราอยากจะให้คนเชื่อคำพูดเรานักเรียนก็ต้อง งดเว้นจากการพูดเท็จพูดหลอกลวงครับ สอง เว้นจากการพูดส่อเสียดการพูดส่อเสียดเนี่ยก็ทำให้เรามีเรื่องได้เช่นเดียวกันนักเรียนนะ เด็กบางคนชอบพูดส่อเสียดคนอื่นเขานะ บางทีก็ไป เจอคนรูปร่างอ้วนบ้าง บางคนก็บอกว่าเรา ไปพูดเรา บางคนก็เดินผ่านคนอ้วนบางคนอาจจะพูดคำว่าเบาหวิวอะไรพวกนี้นะ ในขณะที่ว่าไม่รู้จักกันหรอก ก็ทำให้คนที่ว่าเดินผ่านไปด้วยเราเป็นน้ำหนัก100 กว่ากิโลก็เกิดความ เคืองใจขุ่นใจ ไม่พอใจนักเรียนครับไอ้นี่ไม่รู้จักเราซะหน่อย จู่ๆก็พูดเปรยๆลอยๆขึ้นมาว่าเบาหวิวครับในขณะที่ว่าเราไม่ได้เบาซะหน่อยน้ำหนักก็100 กว่า <laughs> อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเด็กๆก็ต้องงดเว้นจากการพูดส่อเสียดนะครับ พูดลักษณะนี้อาจจะมีเรื่องได้ครับต้องระวังนะครับอย่าไปพูดส่อเสียดคนอื่นเขา สาม เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดคำหยาบคำหยาบคายนักเรียนครับ คำหยาบคายคำที่ว่าเราได้ยินกันประจำในโรงเรียนนะเด็กบางคนก็ใช้คำหยาบคายกับเพื่อน กวางก็ยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะ สมมติว่าบางเด็กบางคนก็อาจจะเรียกเพื่อนด้วยคำหยาบคายเรียกสารพัดสัตว์ว่างั้นเถอะนักเรียนครับ บางทีเพื่อนได้ยินได้ฟังบางทีเพื่อนก็ไม่สบายใจใช่ไหมมันเรียกเรา เป็นสัตว์เป็นควายเป็นอะไรเป็นนู่นนะพอดีบางคนก็อาจจะเกิดความไม่สบายใจไม่พอใจ การพูดคำจา การพูดจาหยาบด้วยคำหยาบนักเรียนก็จะติดปากนักเรียนจะติดเป็นนิสัยนะเด็กๆก็ต้องพยายามงดเว้นอย่าพูดนักเรียนครับ บางทีอาจจะถ่ายทอดไปถึงลูกถึงหลานได้เลย อย่างบางครอบครัวใช่ไหมพ่อแม่บางคนพูดจาหยาบคาย กับพ่อกับแม่ ผู้ที่ว่าได้รับรู้รับทราบได้ยินประจำก็คือลูกบางทีก็อาจจะนำคำหยาบคายนั่นแหละ ได้ยินจากทางบ้านนะบางทีไปพูดกับเพื่อนไปพูดกับเพื่อนไปพูดกับ คนอื่น เราก็ พยายามงดเว้นนะท่านเรียนงดเว้นจากการพูดคำจาหยาบคาย ข้อสี่ งดเว้นจากการพูดจาเพ้อเจ้อพูดจาเพ้อเจ้อก็คือเราบอกพูดเรื่อยเปื่อยนักเรียนครับพูดเรื่อยเปื่อยพูดไม่หยุดว่างั้นเถอะ เกิดถ้าเป็นไปได้เราก็ต้อง เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนักเรียนก็คือสำรวมวาจานักเรียนอย่าพูดมากนะ ในขณะที่ว่าครูสอนเนี่ยบางคนก็พูดจาเพ้อเจ้อนักเรียนครับ เปิดไมค์พูดจาเพ้อเจ้อรบกวนเพื่อน ในขณะที่ว่าครูก็ยังบอกอยู่บอกว่าห้ามเปิดไมค์นะครับห้ามรบกวนนะครับตัดคะแนนนะครับ บางคนก็ยัง ก็ไม่ฟังครับก็ยังพูดจาเพ้อเจ้อนั่นแหละครับ นักเรียนมาดูวจีทุจริตวจีทุจริตทุตัวนี้แปลว่าชั่วแปลว่ายากนักเรียนครับวจีทุจริตหมายความว่าการกระทำชั่วทางวาจาการทำชั่วทางวาจา หนึ่ง การพูดเท็จ พูดหลอกลวงการพูดเท็จพูดหลอกลวง เด็กๆก็คงจะรู้จักการพูดเท็จพูดหลอกลวงก็คือการไม่พูดความจริงนั่นนักเรียน สองการพูดส่อเสียดการพูดส่อเสียด สามการพูดคำหยาบคายสี่การพูดจาเพ้อเจ้ออันนี้ก็คือวจีทุจริตการทำชั่วทางวาจานักเรียนนะ อันนี้กวางก็ไม่อธิบายมากก็คือต่อนะครับเวลาเรามีจำกัดนักเรียน ต่อไปมาดูการกระทำทางใจ การกระทำทางใจเรียกว่ามโนกรรมมโนแปลว่าใจนักเรียนมโนตัวนี้ภาษาบาลีแปลว่าใจ การกระทำทางใจ ทางใจเนี่ยไม่มีใครมองเห็นเลยนักเรียนครับมันอยู่ข้างในภายในจิตใจของเรา เขาเรียกว่าการกระทำทางใจเรียกว่ามโนกรรมนักเรียน จำแนกได้สองประเภทได้แก่มโนสุจริตการคิดดี มโนสุจริตหมายถึงการคิดดีส่วนมโนทุจริตหมายถึงการคิดชั่ววันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับมโนสุจริตก่อนการคิดดีหนึ่ง ไม่โลภอยากได้ของของผู้อื่นมาเป็นของตัว ครับ ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองสอง ไม่คิดมุ่งร้ายผู้อื่น ไม่คิดมุ่งร้ายผู้อื่นสาม ไม่เห็นผิดจากทำนองครองธรรมไม่เห็นผิดจากทำนองครองธรรมเด็กๆหลายๆคนอาจจะเกิดความสงสัยว่ามันหมายถึงอะไร ไม่เห็นผิดจากทำนองครองธรรมก็ เช่น ก็คือมีความเห็นว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บางคนบางอย่างก็คืออาจจะคิดว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว บางคนอาจจะมีความเห็นว่าโลกนี้มี โลกหน้ามี สวรรค์มีนรกมี บางคนบางก็อาจจะไม่มีความเชื่อว่าบาง โลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีอันนี้เขาเรียกว่า เห็นผิดจากทำนองครองธรรมนักเรียน ส่วนมโนสุจริต3การคิดชั่วมีอยู่3ข้อก็คือ1มีความโลภอยากได้ของของผู้อื่น เห็นไหม ข่าวในปัจจุบันบางคนก็ปล้นร้านทองปล้นธนาคารอย่างนั้นนักเรียนก็คือเกิดความโลภยังไงครับ อยากได้ทรัพย์อยากได้เงินอยากได้ทองเอาไปใช้จ่ายเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ถือว่าทุกคนก็ยังลำบากนักเรียนเพราะว่าช่วง โควิดก็คือทำมาค้าขายลำบากเงินทองหายากฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใช้อย่างประหยัดก็คือ บางคนก็มีความโลภอยากได้ของผู้อื่นไม่ว่าแต่ทรัพย์สินเงินทองนักเรียนทุกคนก็อยากได้แม้กระทั่งครูก็อยากได้นักเรียนเราก็ไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองจนเกินไปก็คือต้องรู้จักพอเพียงนักเรียนสอง คิดมุ่งร้ายคิดมุ่งร้ายผู้อื่น คิดมุ่งร้ายผู้อื่นสามมีความเห็นผิดจากทำนองครองธรรม มีความเห็นผิดจากทำนองครองธรรมก็มีความเห็นว่า บุญคุณพ่อแม่ไม่มีบุญคุณครูบาอาจารย์ไม่มี ผลจากการทำชั่วไม่มีผลจากการทำดีไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีสวรรค์ไม่มีอันนี้เขาเรียกว่ามีความเห็นผิดจากทำนองครองธรรมโอเคนักเรียนดูหัวข้อต่อมาเวลามีจำกัดขอไปด่วนนะครับ มาต่อเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์นักเรียนครับอันนี้หัวข้อว่าพระสงฆ์ แต่ถ้าเราแปลก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าครับหรือ ผู้มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา มาดูคำว่าพระสงฆ์เป็นองค์ประกอบหนึ่งในพระรัตนตรัยหมายถึงชายที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีหน้าที่เผยแผ่และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบต่อไป เด็กๆมาดูความสำคัญของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นแบบอย่างที่ดีให้บุคคลนำไปปฏิบัติตาม แต่ตามสื่อหน้าหนังสือพิมพ์หน้าทีวีก็อาจจะมี ครับบางรูปบางท่านก็คือ ครับก็อาจจะมีบางรูปบางท่านอาจจะปฏิบัติผิดบ้างนักเรียนครับอาจจะปฏิบัติผิดบ้าง ก็เป็นส่วนน้อยนักเรียนส่วนมากท่านก็จะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นแบบอย่างที่ดี ให้บุคคลนำไปปฏิบัติตามเป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไปเด็กๆเห็นไหมพระสงฆ์ไหม ก็ถือท่านถือได้ว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกนักเรียน ครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แครอทนักเรียนครับพระสงฆ์ครับ อย่าไปล้อเลียนท่าน เดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมเราเรียนเรื่องกรรมมาแล้วนะเห็นเสื้อสีไม่ใช่เสื้อ <laughs> จีวรนักเรียนครับจีวรสีส้มนักเรียนก็คือพระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ยท่านทรงศีล227ข้อนักเรียนก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของชาวพุทธ เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะนักเรียนก็ส่วนมากคนก็จะไปทำบุญกับพระสงฆ์ใส่บาตรกับพระสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์ท่านเป็นผู้ทรงศีลนักเรียน โอเคนักเรียนดูหัวข้อต่อมาที่ตรง สำหรับไตรสิกขานักเรียนรอไว้สัปดาห์หน้านักเรียนครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรมากนักเรียนครับเดี๋ยว คงจะไม่มีใบงานนักเรียนครับขออย่างเดียวให้นักเรียนเข้ามาเรียนแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลพิมพ์ชื่อนามสกุลไว้ใต้คลิปนักเรียนครับเลขที่ชั้นนะ แล้วครูอางก็จะเข้าไปเช็คว่าใครเข้ามาเรียนบ้างนะ ใครมีอะไรจะถามไหมครับกนกพรโอ้ใส่โอ้ เขียนครูทีนึกว่านะ ใส่เสื้อทหารมาเลยกนกพร <laughs> กนกพรเอาบนเอาทหารมานั่งคุมวางเลยเหรอนะ มีอะไรจะถามไหมครับ มีอะไรจะถามไหมครับ เปิดโอกาสให้ถามแล้ว โอ้ส่วนมาก
คุณครูครับ
ว่าไงครับ ว่าไงครับถามมาเลยครับ
สวรรค์มีกี่ชั้นนะฮะ สวรรค์มีกี่ชั้น
สวรรค์ สวรรค์แต่พอดีก็คือ มีทั้งหมด16ชั้นนักเรียน แต่พอดีอย่างพันเอกสนอจินตรัตน์ที่ว่าตายแล้วฟื้น ท่านได้ตายแล้วฟื้นนักเรียนท่านไปเจอมาทั้งหมด27ชั้น ท่านไปเจอมา27ชั้นนักเรียน แต่พอดีก็อาจจะ ไปถึงชั้นสูงสุดก็คือพรหมโลกด้วยนักเรียน ครับแต่ที่แน่ๆก็คือมีทั้งหมด16ชั้นชั้นแรกกับชั้นจาตุมมหาราชิกานักเรียนครับ เดี๋ยวเกิดถ้ายังไงเดี๋ยวกวางก็จะมาค้นให้นักเรียนรู้อีกทีหนึ่ง
โอเค
เด็กๆหลายโอ้ถามสวรรค์เลย
แล้วนรกล่ะฮะ
ตายก่อนจะรู้
นรกมีทั้งหมด456ขุมครับ ขุมใหญ่มี4ขุมขุมใหญ่มี4 ขุม
โอ้ my god
ครับสำหรับคนที่ว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่นะจะต้องไปตกอ
สี่ขุม
เว456ขุมขุมใหญ่สุดมี4ขุม มีอเวจีมหานรกเป็นต้นเดี๋ยวเกิดถ้ายังไงเดี๋ยวกวางก็จะไปค้นข้อมูลมาให้ดูแต่ไม่ใช่ว่าจะลงไปดูนะ <laughs> ไปค้นข้อมูลมาให้ดูแล้วจะนำมาเล่า โอเคครับ
<laughs>
ครับครับ
พี่
โอเคสำหรับวันนี้กวางก็ขอยุติการสอนออนไลน์สำหรับวันนี้แต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย